Hello, I'm Teacher Som O. Today we will study about my family. My family again. โอเค คุณครูจะขอเพิ่มคำศัพท์ทั้งสองคำศัพท์นะคะ เพิ่มไปให้เด็กๆ ก็จะมีคำนี้ค่ะ grandmother grandmother เพิ่ม grand เข้าไปนะคะคำว่า mother เด็กๆรู้แล้วนะคะ แปลว่าแม่นั่นเอง grandmother แปลว่าคุณย่าหรือว่าคุณยายก็ได้นะคะอ่ะและอีกหนึ่งคำ grandfather grandfather เรารู้จักคำว่า father ที่แปลว่าพ่อไปแล้วนะคะ เราก็เติม grand เข้าไปเหมือนกันกับคุณย่าคุณยายเมื่อกี้ แต่คำนี้จะแปลว่า คุณปู่คุณตานั่นเองนะคะ เพราะว่าในใบงานที่ครูให้วันนี้นะคะ จะเพิ่มคำศัพท์ทั้งสองคำเข้าไปนะคะ เดี๋ยวเด็กๆจะสะกดไม่เป็นนะคะ คุณครูก็เลยเพิ่มให้ แล้วก็อีกคำหนึ่งบางคนเขียนมานะคะใน my family คำว่า me M E me แปลว่าฉัน แปลว่าตัวฉันนะคะ ตรงนี้คุณครูขอฝากด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ Goodbye.